เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดเจ้าตัวนี้กันดีกว่านี่โอ้โหเศษย่อยบอกเลยว่าเก็บไว้โคตรเยอะโอ้โหสามหน้าครับผมโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเศษย่อยพวกนี้เนี่ยมันก็คือเศษที่ได้มาจากการย่อยอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็คือเวลาเราบอดลงดันแล้วเราก็ตั้งค่าย่อยเอาไว้นั่นแหละโดยเราเนี่ยสามารถเอาเจ้าเศษตัวนี้นะครับไปยัดสมุดก็ได้หรือว่าจะเอาไปขายเอาตังก็ได้นะครับเพราะอย่างที่เห็นว่าเศษระดับแดงเนี่ยขายได้กองละ สาม เอ็ม เลยนะแต่ถ้าเป็นระดับสีฟ้าเนี่ยกองละ สิบหก เอ็ม กว่าเลยนะผู้ชมหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถเอาเจ้าเศษย่อยตัวนี้เนี่ยไปแลกกล่องสุ่มอุปกรณ์อัปเกรดได้ด้วยโดยในกล่องเนี่ยสิ่งที่เราจะได้แน่ๆนะครับก็คือหินตีบวกนี่แหละแล้วก็จะมีโอกาสได้ใบออฟนะครับพวกใบแอมใบแม็กคลิอะไรพวกนี้ด้วยแต่อาจจะออกยากหน่อยนะครับแต่ที่บางคนบอกว่าเขาเคยได้นะครับแต่ว่าผมไม่เคยได้นะอันนี้บางคนเขาเคยบอกว่าเคยได้นะครับก็คือเขาบอกว่ามีหินเจาะด้วยพวกเจาะแดงนี่แหละตามระดับของไอ้เจ้าเศษย่อยเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้กันนี่สามหน้าอย่างที่เห็นและหนึ่งกองเนี่ยแลกได้สองกล่องเลยด้วยนะแต่ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับเรามาทำการแลกเจ้าเศษพวกนี้กันก่อนดีกว่านี่ให้เราเปิดมาที่เจ้าหน้า item shop ที่อยู่ในกระเป๋านะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับก็คือไอ้เจ้ากล่องตัวนี้ที่เราจะแลกกันเนี่ยคนที่สามารถแลกได้ก็คือคนที่มีพรีเมียมรายเดือนเท่านั้นนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือคนที่เปิดร้านค้าจากหน้ากระเป๋าได้แบบนี้เนี่ยแหละเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแลกกล่องแบบนี้ได้จาก เอ็น พี ซี ในเกมเลยนะครับฉะนั้นแล้วย้ำกันอีกรอบนึงนะครับว่าเจ้ากล่องตัวนี้จะแลกได้ก็เฉพาะคนที่มีพรีเมียมรายเดือนเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยลุยกันเลยดีกว่าเริ่มจากกล่องส้มก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ห้าสิบกล่องแล้วก็ยังไม่หมดยังได้อีกห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะมึงได้กี่กล่องวะเนี่ยทีนี้กล่องแดงบ้างนะครับกล่องแดงเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยเราก็แลกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่ว่ากล่องแดงเนี่ยน่าจะนานหน่อยวะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตัดคลิปเลยก็แล้วกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็แลกกล่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งได้กล่องแดงมาสองร้อยยี่สิบสี่กล่องนะแล้วก็กล่องส้มเนี่ยได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกล่องเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าสูตรการเปิดในคลิปนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่แนวเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะย้าย map เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยเริ่มต้นนะครับเราเอาแม่ง map นี้ก่อนเลยนี่จัดไปครับผมกี่กล่องดีกล่องเยอะด้วยเอาสักยี่สิบเก้าเลยก็แล้วกันสวยๆลูกป้อไม่ใบ orb มาว่ะสามใบแต่ว่าหินซุปเปอร์หรือว่าอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็สังเกตว่าหินบวกที่เราจะได้เนี่ยเราได้ทีละห้าก้อนเลยนะแต่แน่นอนนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นนะฮะว่าโอ้โหพี่เดี๋ยวนะถ้าเกิดเอาไอ้เศษพวกนี้ไปยัดร้านเนี่ยแปลงเป็นเงิน เอ็ม มันน่าจะคุ้มกว่าเอาหินพวกนี้หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วล่ะถ้าเอาเศษพวกนี้ไปยัดร้านเนี่ยมันจะได้คุ้มกว่าการได้หินแล้วไปขายอีกทีนึงอีกนะครับแต่ว่าที่เรามาเปิดเนี่ยเราลุ้นพวกของแรงไงพวกใบ orb พวกหินซุปเปอร์หรือว่าพวกหินเจาะถ้ามันมีนะทีนี้เนี่ยเราดูใบ orb ก่อนเลยโอ้โหได้ใบเลือดว่ะนึกว่าจะมีแต่ใบ rare อันนี้ใบ crit damage oh my god อย่างถูกแล้วก็ใบ magic attack นะครับโอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้อย่างเกลือครับผมทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาเปิดที่ Fort Luna กันบ้างดีกว่าโดยรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่จุดฟาร์มเลยก็แล้วกันนี่ warp มาตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้แล้วก็จัดไปครับผมเราจะเอาสักสามสิบหกกล่องไปเลยก็มาดีครับโอ้โหใบ orb เอ้ยมีหินมีหินมีหินโอ้โหเดี๋ยวขอดูใบ orb ก่อนใบแรกเนี่ยเป็น attack นะครับส่วนใบที่สองเนี่ยเป็นเลือดแล้วก็เอ่อมีหินได้หินอีเจ้าตัวนี้มาสองเม็ดเลยว่ะแล้วก็มีเอ่อเป็นใบหลบนะครับแล้วก็ใบเลือดโอ้โหใบ orb มันโคตรเน่าและสำหรับ map ต่อมานะครับเล็กไซอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดที่หน้า warp เลยก็แล้วกันนี่ไม่ต้องลุ้นเยอะแล้วก็อยู่ไหนวะเดี๋ยวก็หาแป๊บอ่ะเจ้าตัวนี้นะครับจัดไปอีกสักยี่สิบสี่กล่องก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้โห หินพิเศษมึงไม่ออกเลยวะใบ orb ก็อย่างเน่าโอ้โหใบหลบแล้วก็อะไรเนี่ยใบป้องกันเนี่ยครับใบ magic attack oh my god ท่านผู้ชมบอกเลยรอบนี้เน่าจัดทีนี้ต่อมา Underground นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดหน้า warp เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดแม่งหน้า warp ทุก map เลยก็แล้วกันง่ายดีโดย Underground เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดสักเอ่อเท่าไหร่ดีสามสิบเก้าจัดไปเลยกล่อง medium เราไม่ได้ลุ้นอะไรเยอะอยู่แล้วนี่ไปแบบยาวๆแล้วก็ใบ orb ที่ได้นะครับใบเลือดใบ crit damage ใบดูดเลือดมีอะไรไหมวะเดี๋ยวขอดูก่อนดิมีโอ้โหโอ้โหแต่ละใบอย่างเน่าครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากล่อง medium ร้อยกว่ากล่องได้หินบวกส้มมาห้าร้อยห้าสิบเม็ดแล้วก็จะได้เป็นหิน enchant เนี่ยอีกสองเม็ดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราย้าย map ไปเปิดกล่องแดงกันบ้างดีกว่านี่เจ้า map นี้เลยแล้วก็มาดีครับกล่องแดงสวยๆครับผมเปิดประเดิมสักยี่สิบสี่กล่องสวยๆลูกป้อสวยๆโอ้ย ใบ off ใบแรกที่เราได้เป็นใบ attack ว่ะ แล้วก็หมดแล้ว โอ้โห ได้แต่หินบวกล้วนๆ ทีนี้ต่อมานะครับ มาที่ Mountain Forest อันนี้เนี่ยก็หน้า warp เหมือนเดิมจัดไปดีครับ แล้วก็ลุยไปสักยี่สิบหกกล่อง สวยๆ ลูกพ่อ โอ้โหลูกพ่อทุกรอบ มึงไม่เคยให้ของดีกูเลยวะเนี่ย Magic Attack โอ้โหและหินพิเศษก็ไม่มา และทีนี้เนี่ยก็มาถึง map หุ่นยนต์กันแล้วนะครับ โอ้โหไล่ map กันเร็วมาก ต่อมาเราโอ้โหเดี๋ยวนะเหลือร้อยกว่ากล่องเองว่ะเอาสักยี่แปดยี่ห้ากันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมันจะหมดเร็ว แล้วก็จัดไปไม่มีหินพิเศษอีกแล้วท่านผู้ชมได้ใบ attack มานะฮะ แล้วก็จบเพียงเท่านี้ โอ้โหอะไรมันจะเค็มขนาดนี้วะ ต่อมาเนี่ยเป็น map ร้อยหกสิบนะครับบอสดันนิกนั่นเองนี่เราก็จัดไปเอาตรงนี่หน้า warp เสร็จแล้วก็ลุยไปอีก ยี่สิบสาม กล่องก็มาดีครับโอ้โหใบ off มาโคตรเยอะ เดี๋ยวนะ มีอะไรดีๆบ้างไหมนี่ แล้วก็โอ้โหเห็นแล้วกูดอทำไมคนอื่นเขาได้แต่ใบดีๆ พวกใบ Amp ใบ Max Rate กันวะเนี่ย ทีนี้มาที่ map ร้อยแปดสิบ กันบ้างแล้วนะครับ นี่มาจัดไปอีกอ่าสามสิบ กล่องเลยก็ได้ ไปลุย นี่ไงหินพิเศษมาแล้วหนึ่ง ส่วนใบ off เนี่ย Magic Attack นะครับ มีใบดูดเลือด อันนี้ได้หิน enchant นะครับ แล้วก็ crit damage ใบหลบ และเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ย ผลประกอบการของเราถือว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยท่านผู้ชม แล้วก็มาที่ map ร้อยเก้าสิบ กันนะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยเราก็เปิดที่กลางเมืองเหมือนเดิมเลย แล้วก็จัดไปยี่สิบหกกล่องสวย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 โอ้โหหินมาหินมาแล้วใบ off ใบโอ้โหเดี๋ยวนะใบ off ทำไมกูเห็นแล้วมันท้อทุกรอบเลยวะ แต่ว่าหินที่เราได้มาเนี่ยเป็นหิน enchant เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม ทีนี้ต่อมาเราโยกกลับมา map ที่หนึ่งเลยนะครับบอดี้ไอแต่ว่านี่เดี๋ยวเราเปิดกลางเมือง ต้องไปเปิดตรงตัวยูนไหมเนี่ยไม่ต้องเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็จัดไปอีกยี่สิบสองกล่องก็มาดีครับก็โอ้โหใบ off มาใบเดียว crit damage อาวุธได้เท่าไหร่วะเนี่ย ทีนี้เนี่ยมาที่ map ทะเลทรายนะครับ แท่นแห่งความโชคดี โอ้โห เจ้าตัวนี้เลยไม่ได้มาโคตรนานมาขอยืน act เท่ๆหน่อย เสร็จแล้วก็จัดไปเลยครับผม เท่าไหร่ดี ยี่สิบสาม กล่องก็มาดีครับ อือหือหินก็ไม่มามีแต่ใบ off แล้วดูแต่ละใบซะก่อน ทีนี้เนี่ยรอบสุดท้ายของเราแล้วท่านผู้ชมเราไปเปิดที่กลางบ่อน้ำมันดีกว่า นี่ อันนี้เนี่ยโคตรอาถรรพ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตีบวกเปิดกล่องสุ่มอะไรก็แล้วแต่ โอ้โห บอกเลยว่าพาเจ๊งกันมาเยอะแล้ว แล้วก็ลุยดีครับผมแม่จะรออะไรใบ off ใบที่หนึ่ง Attack ส่วนใบต่อมาเป็นใบ Attack แล้วก็ <laughs> Magic Attack โอ้โหกูยอม และผลประกอบการที่เราได้นะครับ ก็จะมีหินแดงเนี่ย โอ้โห หนึ่งพัน ก้อนพอดีเป๊ะเลยนะ แล้วก็จะมีหินส้มเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับ รวมไปถึงหิน enchant ได้แดงมาสอง ได้ส้มมาอีกสองโดยหิน enchant ระดับส้มเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เม็ดละเก้าสิบสาม gem นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับแดง โอ้โห เหลือสองร้อยกว่า gem เมื่อก่อนมึงโคตรแพงเลยนะทีนี้ต่อมาหินบวกนะครับหินส้มเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ที่เม็ดละ แปดจุดเก้า gem นะครับส่วนเจ้าหินแดงเจ้าหินแดงตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่เม็ดละ สิบสี่จุดเจ็ด โอ้โหเดี๋ยวนะกองหนึ่งได้เยอะนะกองละ หมื่นสี่พัน กว่าๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าสรุปนะครับของแรที่เรามีโอกาสได้จากกล่องเศษย่อยเนี่ยโอ้โหเปิดมาหลายรอบแล้วยังไม่เคยได้เลยบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เปิดกันอีกแล้วนะฮะเอาไปขายยัดร้านดีกว่าน่าจะคุ้มสุดแล้วและสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม